อากาศรอบตัว ที่คุณและครอบครัวหายใจ มั่นใจแน่หรือว่าปลอดภัย เพราะฝุ่นพิษที่ร่างกายกรองไม่ได้ อาจเข้าสู่กระแสเลือดโดยไม่รู้ตัว เป็นสาเหตุเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งปอด 36% ในเพศชาย วันนี้ไซโจเดนกิอัลตราไฟอินเวอร์เตอร์ กล้าพิสูจน์ประสิทธิภาพในการลดฝุ่นพิษขนาด 0.1 ไมครอน ได้ถึง 99.99% ตรวจสอบสารก่อมะเร็งได้ด้วยตัวคุณเอง มั่นใจไซโจเดนกิอัลตราไฟอินเวอร์เตอร์